Click Stick แปรงสีฟันที่ โดนใจอ่ะ สวัสดีครับ Shark
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เป็นสิ่งปกติที่ทุกคนบนโลกทำกันนะครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับ แต่ว่า Shark เคยเจอปัญหาไหมครับว่าเวลาแปรงฟันตอนเช้าเนี่ยงัวเงียงัวเงียตื่นขึ้นมาแปรงเสร็จแล้วเนี่ยแบบว่าเออจะแขวนตรงไหนดีจะแขวนตรงไหนดีอะไรเงี้ยครับซึ่งแปรงเนี่ยด้ามมันเล็กเวลาแขวนก็ยากแต่ถ้าใส่ในแก้วน้ำเนี่ยมันก็จะมีปัญหาคือเชื้อราจะขึ้นง่าย ถ้าเป็นแบบครอบหัวแปรงนะครับหัวแปรงก็จะอับชื้นแต่ว่าวันนี้นะครับ ผมมี สิ่งประดิษฐ์ที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหานี้ครับสิ่งนั้นก็คือ Click Stick แปรงสีฟันที่จัดเก็บด้วยแรงแม่เหล็กครับ นี่ให้ดูตัวอย่างครับ
มากค่ะ
อันนี้คือเอาไปเอากลับบ้านได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแจกครับ
สุดยอดเลย
ผมแก้ปัญหาง่ายๆนะครับด้วยการจัดเก็บด้วยแรงแม่เหล็กแบบนี้ครับ ง่ายๆครับไม่ว่าจะงัวเงียขนาดไหนหรือว่าเมาแฮงยังไงก็แขวนได้ครับทั้งสะดวกแล้วก็สะอาดครับเป็นการออกแบบแบบ universal design นะครับก็คือใช้ได้สะดวกทั้งเด็กผู้ใหญ่และคนชราครับเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาอาจจะแขวนได้ อ่าไม่คล่องส่วนคนชราเนี่ยจะสายตายาวทำให้เวลา แขวนใกล้ๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นปกติจะแขวนยากแต่ถ้าเกิดเป็นแปรงผมเนี่ย จะแขวนได้ง่ายมากเลยครับ ซึ่ง นอกจากนี้นะครับที่ด้ามแปรงจะมีรูปลูกธนูนะครับทำให้เวลาแขวนที่ตัวแป้นเนี่ยจะได้ความรู้สึกเหมือนพุ่งธนูเข้าเป้าครับ ซึ่งจะทำให้ได้ความรู้สึกที่ สนุก สะดวก แล้วก็สะอาดครับ นอกจากสนุกนะครับ ตัว Click Stick เนี่ยก็ยังได้รางวัลออกแบบดีเด่นระดับประเทศจากกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับก็คือรางวัล Design Excellence Award ครับซึ่งผมมีโปรเจกต์ที่จะทำแปรงขนาดสำหรับเด็กเล็กเพื่อขยายกลุ่มเด็กแล้วก็ส่งออกต่างประเทศจึงจะมาขอทุนจาก Shark หนึ่งล้านแปดแสนบาทแลกกับหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
คุณคุมพล ล้อตรการนนท์ แปรงสีฟัน Click Stick ได้รับรางวัลออกแบบดีเด่นจากกระทรวงพาณิชย์ Design Excellence Award เสนอแผนธุรกิจ แปรงสีฟันที่จัดเก็บด้วยแรงแม่เหล็ก ข้อเสนอ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท แลกกับหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งล้านแปดแสนบาทสำหรับ
แล้วกันพรีเซนต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อืม
ใช่ครับ
ตอนนี้มีออกขายแล้วหรือยังครับ
อ่ามีนะครับ
ขายราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเป็นขายปลีกเป็นชุดก็คือจะเป็นพร้อมกับตัวจัดเก็บด้วยเลยนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทครับก็คือจะมีขายตามอ่า ร้านหมอฟันนะครับแล้วก็มีขายออนไลน์ด้วยประมาณนี้ครับ
ยอดขายเป็นไงบ้างครับ
ยอดขายอะครับก็ตอนนี้ขายได้อ่าหมื่นชิ้นครับแต่ว่าพอดีตัวนี้เนี่ยคือผมทำเองทุกอย่างเลยตั้งแต่ออกแบบผลิตแล้วก็จดสิทธิบัตรแต่ก็คือยอมรับว่าตัวเองอาจจะไม่เก่งการตลาดมากก็เลยอยากจะมาหา partner ทางด้านการตลาดที่เนี่ยครับ
ขายไปแล้วหมื่นชิ้น
ใช่ครับ
และต้นทุนเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนตัวนี้นะครับก็อยู่ที่อ่าสามสิบห้าบาทซึ่งถ้าผลิตปริมาณเยอะๆจะสามารถลดต้นทุนได้มากกว่านี้อีกเพราะว่าผมจบมาทางด้านวิศวะครับก็คือสามารถดูเรื่องการผลิตแล้วก็ลดต้นทุนได้ถ้าเกิดผลิตจำนวนเยอะๆครับ
หมื่นชิ้น
ก่อนที่คุณทำไอเดียนี้มาคุณทำอะไรคะ
ก่อนหน้านี้เหรอครับก็คือเป็นเหมือนอ่าวิศวกรโรงงานทั่วๆไปประมาณนี้ครับแต่ว่าพอดีชอบพวกออกแบบก็เลยเรียนรู้เพิ่มเติมเองอย่างเงี้ยครับ พวกเกี่ยวกับการจดสิทธิบัตรออกแบบอะไรก็คือเรียนรู้เพิ่มเติมเองหมดเลยครับ
แล้วก็ไอเดียนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เกิดขึ้นมาเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยผม เป็นคนที่แบบว่าตื่นแล้วจะงัวเงียงัวเงียผมตื่นเสร็จผมพยายามจะแขวนแปรงมันแขวนยากมากเลย พอไปใส่แก้วน้ำเชื้อรามก็ขึ้นเป็นประจำก็เลย เราก็ลองเออมันมีวิธีไหนไหมที่จะแบบให้มันแขวนได้ง่ายแล้วก็สะดวกกว่านี้ก็มาปิ๊งที่ไอเดียเป็นจัดเก็บด้วยแรงแม่เหล็กเนี่ยครับ
แล้วก็หลังจากไอเดียเนี้ยคุณมีไอเดียอะไรอีกไหม
จริงๆก็มีไอเดียก็คือที่จะทำเป็นสำหรับเด็กเล็กเป็นไซส์ขนาดสำหรับเด็กครับเพราะว่าคิดว่าเด็กๆน่าจะชอบครับแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยมันก็เปลี่ยนได้ตามที่ต้องการนะครับอย่างเช่นถ้าเกิด กินกาแฟเนสกาแฟเงี้ยก็เป็นโลโก้เนสกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ยครับ
คุณโยนให้เราดูได้ไหมจ๊ะ
มา โอ้โหเยี่ยมเลย
ว่าเผื่อเฉพาะมันเป็น
ขายขายขาย
เอาลุกลุกขึ้นมาเลย
ยี่ห้อ Nescafe
หูหูผึ่งขึ้นมาทันที
โยนไปเลยอ่ะ
อ๋อคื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 อมันไม่ถึงกับมันมันต้องระยะพอสมควรนะครับ
โหมันโดน นี่ no คุณต้องยืนไกลๆอ่ะแล้วก็โดน
ผมมันมันไม่ขนาดนั้นครับ
โอ้มันจะสนุกยังไงอ่ะ
เพราะพอดีว่าต้องอ่าทำต้นทุนให้ถูกครับเพราะว่าถ้า อ่าดึงแรงมากมันก็ราคาจะแพง
ไม่แต่คุณคุณทำให้ส้นที่มันถูกได้แล้วก็มันต้องสนุกได้
โอ
แล้วก็แบบมันไม่ต้องคิดตังค์มากเลยฉันขอผ่านเลยนะเพราะฉันคิดว่าคุณจะต้องโยนแปรงฟันให้มันมีเกมอ่ะ
้ ไม่รู้อ๋อ อ๋อ
คือผมผมชอบไอเดียนะครับหมายถึงหมายถึงว่าไอเดียสนุกดีแต่ผมคิดว่ามันยังไม่ ไม่สามารถทำเป็นไอเดียเป็น key selling point ได้อะ
อืม
เพราะว่าผมว่ามันยังเป็นกิมมิคที่ยังยังไม่ได้ไปขยี้ pain point ของลูกค้าจริงๆ
อืม
ครับแต่แต่ว่าผม
ผมต้องขอขออ่านก่อน
ผมว่ามันก็คือเวลาแขวนเนี่ยมันสะดวกกว่าเดิมเยอะนะครับเทียบกับที่ไม่ว่าจะเป็นแบบครอบหัวเนี่ยครับก็คือถ้าครอบหัวมันก็มันก็ต้องเล็งอยู่ดีแล้วขนแปรงเนี่ยมันก็จะอับ
คือ ฮะคือแปรงแปรง คนที่เลือกซื้อแปรงสีฟันเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยมันมันดูเหมือน gift item มันคนที่เลือกซื้อแปรงสีฟันเนี่ยมันน่าจะดูคุณภาพที่ที่แปรงก่อน แล้วค่อยมาดูที่ตรงนี้เพราะ
ครับ
การที่ทำตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ได้ยากยากอะไรที่จะ
อ๋อแต่ว่าอันนี้จดสิทธิบัตรไว้ด้วยครับก็คือ
อืม
คือจดว่าอะไรอ่ะ
จดว่าเป็นการจัดเก็บด้วยแรงแม่เหล็กก็คือจะอยู่ในข่ายของสิทธิบัตรเนี่ยฮะ ของเฉพาะของแปรงครับ
อืม
แต่ถ้าคนอื่นสามารถ
แล้วก็
เขาบิดนิดเดียวก็ทำได้แล้วล่ะ
อืมบิดนิดเดียว
บิดนิดหน่อย อืม
ก็ไม่ได้ครับคือเหมือนว่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเก็บด้วยแรงแม่เหล็กมันก็จะเข้าข่ายสิทธิบัตรนี้หมดเลยครับ
เอาโอเคเอาเป็นว่าผมว่าการขายแปรงสีฟันเนี่ยอันนี้อันนี้ถ้าไปทำตราเนสกาแฟหรือไปทำเป็นออกเป็นเป็น gift item หรือเป็นพรีเมียมเนี่ยผมว่าน่าจะได้แต่ถ้าเจาะตลาด แปรงสีฟันจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องอธิบายว่าแปรงคุณมีคุณภาพอะไรด้วยไม่ใช่แค่
ก็
ตัวแปะนี่นะ
เป็นพรีเมียมให้กับโรงแรมของคุณกฤษก็ได้ครับเพราะว่า อ่าลูกค้าที่เข้าโรงแรมเนี่ยเขาจะบอกอุ้ยนอกจากดูแลเราแล้วยังดูแลช่องปากเราด้วย
ปัญปัญ ปัญหาคือโรงแรมเนี่ยมัน
โอ้โหคุณกิตต้อง
ปัญ ปัญหาคือโรงแรมเนี่ยเขาจะ take เขาไม่ไม่ได้ใช้คนเดียวกันทุกวัน
อืม
จะเป็นเรื่องของ take away หรือต้องโยนทิ้ง
อ๋อก็เปลี่ยนเฉพาะแปรงได้ครับแต่ว่าเปลี่ยนเฉพาะแปรงได้นะแต่ว่า
มันมันไม่เหมือนกัน ถ้าอันละเจ็ดสิบอันละเจ็ดสิบเก้าบาทโรงแรมก็เจ๊งหมดแล้ว
ตัวแป้นเนี่ย เลย
คือจริงๆผมลงทุนได้แต่เนื่องจากกฎที่มา ในรายการ Shark Tank เนี่ยเราไม่สามารถที่จะลดราคาได้สมมุติเสนอมาหนึ่งล้านแปดแสนเนี่ยก็ห้ามลดราคา มันแพงไปในการที่ผมจะซื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่หนึ่งล้านแปดแสนนะครับ
แล้วก็จริงๆคุณฉลามชัยนะเขาพูดมาขนาดนี้แต่เราต้องขอให้คุณผ่านมากๆเลยออกไปจาก Shark Tank เลยเพราะมันเป็นรายการที่เล็กมากเลย
อืม
Product ของคุณก็แบบไม่ค่อยแบบตื่นเต้นเลยอ่ะ
อืม
แต่แบบมันไม่ได้แบบทำให้แบบ เอ่อ toothbrush ของฉันแบบที่มันเกิดขึ้นได้ที่มันเข้าไปในเซฟได้เลย you know มันอาจจะเข้าไป
เอาครับคุณ คุณกึ้ง
โอเค
อะไร
คุณกึ้งฮะ
โอเค
whatever
ผมผมก็ต้องขอผ่านเหมือนกันครับ
คุณกึ้ง
ขอบคุณมากครับ
ต้อง ต้องขอบคุณนะครับที่พยายามจะนำเสนอนะครับทำการตลาดศึกกรรมทำการศึกษา
แต่
Shark มาดีก็เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณ
ครับรู้จักทุก
ได้
มากครับ
คนเลยครับ
ได้ลูกค้าหลายคนฮะรับรอง
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
โชคดีครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ
จับเวลาได้เลยเก้านาที
อันนี้เร็วใช้ได้
ใช่ฉันว่ามันไม่เร็ว
ไม่ผมอยากเป็นลูกค้าเขานะแต่แต่ลงทุนคง
ลงทุนไหม
อยากมันดูเหมือนพรีเมียม
ถ้าเมื่อกี้เขาขอมาห้าแสนเนี่ย
ฉันก็อยาก
ผมก็จะเล่นด้วย ผมจะลงด้วย
แน่นอนเลยอ่ะ แต่อันนี้มันขอขึ้นมา
คุณ
หนึ่งล้าน
เยอะ
เขา
แปดแสน
มากเลยแล้วก็แบบ
เขาขอล้านแปดยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณบอกล้านแปดร้อยเปอร์เซ็นต์แพงไปเขาไม่รู้จะไปทางไหน
แล้วก็
คือคือก็อย่าง
นิดเคยเป็น
ไม่ไม่ไม่ล้านแปดถ้าเกิดขึ้นไปร้อยจะแพงไปใช่
ที่คุณกีดบอก
ไม่
ไหม
แล้วก็นิดเคยเป็น
คือร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังแบบแพงเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังแพง
ก็ยังแพงไปเลย
เพราะฉะนั้นที่ล้านแปดยี่สิบนี่มันมันมันคนละมันไม่ต้องคำนวณ
ไปเลย อันนี้ไม่เหมือนขายอยู่ในร้านไดโซะ
ใช่ใช่
อะไรนะขายร้าน
อะไรอย่าง ในร้านไดโซะ
มันต้องอย่าง
ไดโซ
ไดโซ่อะ
ไอ้ร้านสามสิบ
ยี่สิบ
เก้า
บาท
บาท
สิบเก้าบาท
เออหกสิบบาทเก้า
หกสิบ
เออ
สิบบาท
บาท
มันเป็นกิฟต์
คือคือจะซื้อแปรงก็ต้อง
มันเป็นอย่างนั้นน่ะ ต้องดูแปลงปะ
ต้องดีๆไปกลัวมันไม่นั่นนะกลัวมันไม่ดี
กลัวไม่สะอาด
ครับ
ที่มา present วันนี้นะครับก็ พกความมั่นใจมาเต็มที่ครับแต่ก็ อาจจะมีบางความเห็นที่อยาก เห็นแย้งกับกรรมการนะครับเพราะว่า ผมสนใจตลาดใหม่ก็คือเป็นตลาดของ กลุ่มเด็กเล็กนะครับซึ่งเด็กเล็กเนี่ยเขาจะชอบแปรงที่สนุกเป็นพวกแปรงการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาอาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับ ขนแปรงมากว่ามันต้องดีต้องอะไรแต่ว่าถ้าเน้นสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมันก็ยังมีความน่าสนใจอยู่ครับผมก็สู้มาหลายครั้งแล้วนะครับ ทั้งประกวดทั้งออกรายการอะไรมาเยอะแยะครับก็คือ เป็นอย่างเงี้ยเป็นร้อยๆครั้งแล้วครับแต่ก็ยังจะสู้ต่อไปครับ เคยท้อเคยแพ้แต่ไม่เคยหยุดฝันครับ